ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้พบกันแล้วเรื่องที่จะคุยกัน ก็จะมาตอบปัญหาแฟนๆรายการ นะที่ถามกันมาบอกว่า เป็นคนที่มีพื้นที่ น้อย พื้นที่จำกัด นะแต่ว่ามีความประสงค์ จะทำการเกษตร จะทำอะไรดี นะครับ ที่แค่1ไร่2ไร่ จะทำยังไงถึงจะทำการเกษตรแล้วมาเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตได้ ท่านฟังครับ เพราะฉะนั้นถ้าที่แค่1ไร่2ไร่ ถ้าท่านจะทำการเกษตรนะเพื่อ การทำมาค้าขาย ท่านก็จะต้อง มุ่งไปที่ การทำพืชที่มีผลตอบแทนสูง นะแล้วอะไรเป็นพืชที่มีผลตอบแทนสูงครับ ผมก็แนะนำว่า ก็ควรจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ โดยเฉพาะ ไม้ประดับ นะฮะอันนี้ผลตอบแทนสูง คือถ้าที่เราแค่ไร่2ไร่เนี่ย คิดจะไปทำนาไปปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อยจบเลยเลิก นะคือการทำพืชไร่พืชสวนทำนาเนี่ยทำไม่ได้ นะครับแต่ว่าถ้าพืชสวนในสาขา ไม้ดอกไม้ประดับหรือพืชผัก อันนี้ก็พอไหว นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักใหญ่ๆ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราบอกว่าเราจะทำไม้ประดับ แล้วจะไปขายใคร อันนี้ถามทิดบ้วนบางประมา ยังไงก็ไม่ได้คำตอบ แต่คำตอบอยู่ที่ตัวท่านเอง คือท่านจะต้องเริ่มสร้างระบบตลาด ตัวอย่างเช่น สมมติถ้าเราไปที่ ร้านค้าขายต้นไม้ ไปเลยครับ <coughs> ไปนั่งคุยกับเขา ว่าก่อนคุณจะมา ค้าขายต้นไม้เนี่ยคุณทำอะไรเหรอ ถามเขาดูสิ ว่าเขาทำอะไร แล้วคุณก็จะได้คำตอบ จากแต่ละเจ้าแต่ละคนที่แตกต่างหลากหลายกัน บางคนอาจจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ก็เป็นลูกจ้างเขา นะช่วยเขายกต้นไม้ ขนต้นไม้ แล้วก็เฝ้าหน้าร้านให้เขา เฝ้าไปเฝ้ามายกไปยกมา เอ๊ะ ไอ้ของแบบนี้ เราก็ทำได้นี่นา ที่เราก็พอมีวางต้นไม้ และเขาก็อาจจะบอกว่า เขาก็ไม่มีที่ขยายพันธุ์อะไร เขาก็เพียงไปรับซื้อต้นไม้เอามาตั้งมาวาง หน้าร้าน แล้วไปไปมามาก็ค่อยๆเกิดลูกค้ามาซื้อมาหา นะครับ อย่างนี้ก็อาจจะเป็น กรณีหนึ่ง ทีนี้เวลาเราไปขายค้าขายต้นไม้หรือเราไปซื้อต้นไม้มาเนี่ย บางทีคนขายต้นไม้เราเขาก็จะบอกเองบอกว่า คุณซื้อไปปลูกสิ ไม่รู้จะไปวางขายที่ไหน มาฝากฉันขายก็ได้ นี่ ก็จะเริ่มมีเครือข่าย มีตลาดสำหรับตนเองนะครับ คราวนี้ ที่บอกว่ามีพื้นที่น้อยจะปลูก อะไรดีนั้นอันนั้นเราต้องตัดสินใจเลือกละ ว่าจะปลูกพืช อะไร ตัวอย่าง แคคตัส ชวนชม นะฮะ ลีลาวดี โป๊ยเซียน นี่ยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างชวนชม ก็มีเด็ก คำว่าเด็กนี่หมายถึงว่าก็อายุอานาม40-50แล้วนะฮะแต่ว่าในสายตาทิดบ้วนบางประมาณแล้วก็เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ <laughs> จะว่าเด็กเขาก็ลูกเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เด็กผู้หญิงตัวเปล่าๆนะครับคำว่าตัวเปล่าๆเคยมีสามีมีลูก อันนี้ขอสงวนนามไว้ นะครับ แล้วก็ลูกก็โตแล้วเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว แต่ก็เกิดข้อขัดข้อง ในระหว่างครอบครัว ก็แยกตัวออกมาคนเดียว คนเดียวจะทำอะไรได้เขาก็ปลูกชวนชมครับ แรกๆปลูกชวนชม ก็เขาก็ไปซื้อ รับซื้อต้นชวนชมที่ชาวบ้านเขาเพาะเขาปลูกไว้ นะต้นเล็กๆบอกมาใครมาขายฉัน ต้นละ10 บาท เขาก็ซื้อชวนชม สัพเพเหระมาต้นละ10 บาท แล้วเขาก็มีชวนชมต้นสวยๆและเขาก็เริ่มขยายพันธุ์ชวนชม จากมูลค่าต้นละ10 บาท ก็แปลงให้เป็นต้น ละ30 50 60แล้วแต่ ด้วยการที่ตัดยอดเก่าทิ้ง แล้วก็เอากิ่งพันธุ์ดีเนี่ย เอามาแปะ วางไว้ ตรงรอยตัด นะฮะ ตัดมาเป็นชิ้นเหมือนอ้อยควั่นนะครับเอามาวาง แล้วก็เอาถุงน้ำจิ้ม นะฮะ ผูก โดยดึงจากข้างบน ให้แน่น แล้วก็หนังสติ๊กรัดไว้3 วัน 7 วัน เอาถุงออก จากชวนชมต้น เล็กๆที่ไม่มีมูลค่า เริ่ม แตกต้นใหม่ คือที่เอามาแปะไว้ มูลค่าเริ่มสูงขึ้น นี่เป็นวิธีเพิ่มมูลค่าในลำดับแรก ต่อมา เขาก็เริ่มพลิกแพลง ปลูกชวนชม ในลักษณะที่ เรียกว่าล้างราก ล้างหมดเลยนะตั้งต้นเนี่ย ล้างดินเดินร้อนออกหมดเอาชวนชมมาแขวนไว้ กับขื่อบ้าน แล้วก็เอากรรไกรเล็กๆตัด นะ ตัดไอ้ส่วนของรากที่ไม่พึงประสงค์ออกไป เหลือรากหลักๆเอาไว้ ทีนี้เวลาปลูกแทนที่จะเอาต้นไปปลูกกับดินโดยตรง ไม่อะเขาก็เอากระถางไปคว่ำ ซะก่อนเสร็จแล้วก็เอาต้นชวนชมเนี่ย ไปวางบนกระถาง แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ นะ แล้วก็ให้รากมันยาวขึ้นมา จนกระทั่งยัง ถึงดิน <coughs> ก็ใส่ดินกลบราก ค่อยๆ เอากระถางหรือว่าสิ่งที่อุดไว้ นะฮะให้รากมันโยงๆเอาออก ก็กลายเป็นชวนชมที่มี รากสวย ต้นยงโกะ มูลค่าจาก เป็น10ก็เริ่มเป็นร้อย อ่ะบางต้นขายได้ขายไป บางต้นขายไม่ได้ ใส่ภาชนะ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น นะครับ เลี้ยงต้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งโขดใหญ่ต้นใหญ่ แล้วก็มีเคล็ดลับ ในการที่ให้เกิดดอกพรึบพรับ ต้นเริ่มขยับ จาก ร้อยเป็นพัน และเป็นหมื่นเป็นแสนในที่สุดแต่ของแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ คุณจะปลูกแคคตัสคุณจะปลูกชวนชมคุณจะอะไรก็แล้วแต่มันต้องค่อยๆเพิ่มจำนวนทีละน้อยละน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคนมีที่น้อยเนี่ยต้องปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นะเพราะว่าต่อต้นมันแพง หรือถ้าคุณจะปลูกผัก2 ไร่นี่ก็เอาเรื่องนะ นะฮะหว่านไปเดือนกว่าๆเก็บขายได้ เนี่ยอย่างนี้ก็ ปลูกได้เรื่อยๆ หมุนเวียนเปลี่ยนไป จะมารอนั่งปลูกมะม่วง นะถ้าไม่ใช่มะม่วงเพื่อการขยายพันธุ์ ไม่มีทาง ที่จะได้เงินทองคุ้มค่าต่อการลงทุนแต่ประการใด นะครับ อ้าวบางคน ที่น้อย มีที่รอบๆบ้าน เลี้ยงจิ้งหรีด นะตลาดอยู่ในมือท่านแล้ว เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมีเดีย สืบค้นหา ติดต่อถามไถ่ เดี๋ยวมันก็เกิดเครือข่าย บางคนเลี้ยงจิ้งหรีด บางคนเลี้ยงไส้เดือน นะฮะหรือบางคน เลี้ยงไก่แจ้ บางคนที่2 ไร่ เพาะพันธุ์ปลาขาย เอาแล้วจะเพาะไงเป็น ไปขออบรม กับประมงจังหวัด หรือเจ้าหน้าที่ประมง นะครับอ้าวกลับมาที่เล็กๆเอ๊ะเราเคยมีบ่อเล็กๆอยู่บ่อเดียว เอาเดี๋ยวนี้ทำไปทำมา กลายเป็นสถานเพาะเลี้ยง ลูกปลา แล้วก็ขาย ชื่อชีวิตเนี่ยมัน ไปฝันถึงความสำเร็จในวันเดียวไม่ได้ ทำเกษตรมันต้องอดทนและค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปแล้วรับรองว่าผลสำเร็จรออยู่นะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน